ขออนุญาตนะครับผมมาแชร์ไอเดียกับคอมเมนต์นี้นะครับผมมี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับผม โอเคนะ ง่ายๆนะจริงๆแล้วเนี่ย Cool Zaa ก็ หัดใช้นะครับรอก ดี ซี เพิ่งมาหัดนะครับผม ก็เคยบอกไปแล้วก็คือว่าชอบเสียงนะครับผม เอฟ ซี ถามมาบอกว่า ปรับรอกยังไงให้ตีเหยื่อประมาณสองกรัมสามกรัมได้นะครับผมหลักๆเลย Cool Zaa ก็ ปรับง่ายๆนะครับผม ก่อนอื่นนะ Cool Zaa ใช้ปีนะครับ ANTARES DC ปี สองหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็นรูปทรงอสมมาตรเหมือนที่เห็นนะครับผมนะเป็นอสมมาตรนะครับนี่ครับ นะครับผม วิธีการนะครับผมการปรับ รอกของ Cool Zaa นะครับผมปรับอยู่สามจุดหลักๆนะหนึ่งเลยนะครับผมเอาเรื่องปรับก่อนนะหนึ่งเลยนะครับผม Cool Zaa ก็จะมาปรับ ข้างในนะครับผมเราแกะออกนะครับด้านใน นี่เห็นไหม แล้วเราก็จะหมุนออกมาก็จะมีนะครับฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ ก็จะมี X N P F นะครับผมนะ Cool Zaa เลือกไปที่ตัว P เห็นไหม P ก็คือ พี อี เพราะว่า Cool Zaa ใช้สาย พี อี นะครับนี่นะครับผมเห็นไหม นะครับ ถ้าเกิดเราใช้สายอะไรนะครับผมเราก็ควรจะปรับไปตามปุ่ม mark มันเลื่อนได้นะครับนี่ปุ่ม mark ถ้าปรับมา F นะครับสายสาย fluoro นะครับ นะครับถ้าปรับมา N ไนลอนนะครับผมนะ นี่ไนลอน ถ้าปรับมา P ก็คือ พี อี นะครับผม นะประมาณนี้นะครับจุดที่หนึ่งนะที่ Cool Zaa ปรับนะครับเอามาให้ตรงกับ การใช้งานของเรานะครับผมตัวที่สองนะครับที่ Cool Zaa ปรับนะครับผมก็จะเป็นการปรับหน่วงนะครับนี่ Cool Zaa ปรับหน่วงนะครับผมหน่วงตรงนี้นะครับผม ก็จะมีระดับให้เราเลือกนะครับผมนะ Cool Zaa ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกับสองนะครับนี่ เราเลือกมา สุดแล้วเราก็หมุนมาหนึ่งแก๊ก สองแก๊กสามแก๊กสี่แก๊กห้าแก๊กหกแก๊กเจ็ดแก๊ก เจ็ดระดับนะถ้านับดูนะครับตามเสียง Cool Zaa ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งและสองนะครับนอกจากลมพัดแรงจริงๆ Cool Zaa ก็จะปรับไปที่สามก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านนี้นะครับผม นี่ด้านนี้นะ Cool Zaa จะไม่ได้ยุ่งกับมันเลยเพราะว่าช่างจะปรับให้ Cool Zaa พอดีแล้วนะครับผมด้านนี้นะครับผม เหมือนถ้าเราเรียกง่ายๆก็จะเป็นตัวคอน spool นะครับนะก็จะมาปรับแค่สองจุดด้านในนะครับให้ตรงกับสายที่เราใช้ด้านนอกนะครับก็คือปรับหน่วงให้มันตรงกับ การพุ่งออกไปของเหยื่อแต่ละกรรมนะครับดังนั้นองค์ประกอบการปรับ Cool Zaa ปรับเพียงแค่นี้สองจุดนะครับผมส่วนสาย พี อี ที่ Cool Zaa เลือกใช้นี่นะครับผมสาย พี อี ก็มีส่วนสำคัญนะ Cool Zaa ใช้สาย พี อี สองนะครับ สำหรับงานเหยื่อกบยางนะครับส่วนใหญ่ที่เห็น Cool Zaa เล่นก็จะเป็นเล่นกบยางทั้งหมดเลยนะครับผมอยู่ที่ประมาณสองกรัมสามกรัมนะครับก็มีตี buzzbait บ้างนะครับตี buzzbait ตีพวกปักปลาปอบ้างนะครับผมตีพวกกระดี่บ้างนะครับผม ยิ่ง เหยื่อหนักๆเนี่ยยิ่งพุ่งทะยานไม่ต้องไปปรับอะไรมากแต่ถ้าเราลดสเกลการตีเหยื่อเล็กๆนะครับสองกรัมตัวเล็กๆนะครับผมเราจะต้องปรับประมาณนี้นะครับก็คือ Cool Zaa ใช้สาย พี อี สอง เพราะว่าสาย พี อี สอง เนี่ยก็จะเหมาะสมสำหรับงานกบยางสำหรับ Cool Zaa นะนะครับผมแล้วปลาที่ Cool Zaa ได้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นปลาช่อนนะครับใหญ่สุดสุดๆก็ประมาณโลครึ่งอันนี้ <laughs> เอาอยู่นะครับสายกันลมกันลายของนานพรเนี่ยเอาอยู่ พี อี สอง นะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นไซส์ปลาช่อนเกลือบ้างเยอะนะครับผมทุกวันนี้ปลาหายากนะเราก็ต้องเข้าใจว่าปลาตัวใหญ่มันหายากนะครับไซส์เล็กๆเยอะเราก็จะเอา พี อี สอง มันก็จะมา balance กัน กับเหยื่อนะครับสองกรัมสามกรัมของเรานะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิด เอฟ ซี ที่ดูอยู่เคยใช้รอก ดี ซี หรือมีเทคนิคเพิ่มเติมก็แชร์บอกไอเดียเกี่ยวกับเพื่อนๆได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับ Cool Zaa ก็ปรับเพียงแค่สองจุดเพียงแค่นี้นะครับผมเนาะโอเคนะครับขอบคุณครับ